สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ป .3 นะคะครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโต อะไรบ้างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้มนุษย์สัตว์ มีการเจริญเติบโตนะคะอันดับแรกเลยปัจจัยแรกคืออาหาร อาหารคืออะไรอาหารคือสิ่งที่เราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยหรือว่าสัตว์เนี่ยรับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ซึ่งถ้าสำหรับมนุษย์เรานะคะอาหารก็คืออาหารหลัก5หมู่ที่เราจะต้องรับประทานให้ครบในทุกๆวันนะคะอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้าง อาหารหลัก5หมู่ก็ได้แก่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันซึ่ง3ตัวนี้จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับพลังงานเพื่อที่จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะส่วนวิตามินกับเกลือแร่เป็นสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานแต่เราก็ขาดไม่ได้เราก็จะต้องรับประทานให้ครบทั้ง5หมู่เพื่อที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะปราศจากโรคและเจริญเติบโต ส่วนปัจจัยที่2ก็คือน้ำน้ำก็คือน้ำสะอาดที่นักเรียนดื่มเนี่ย สัตว์ มนุษย์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้อง ดื่มน้ำโดยเฉพาะมนุษย์เราหรือว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8-10 แก้วน้ำช่วยอะไรน้ำช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ปกตินะคะถ้าเราไม่ดื่มน้ำเลยอาการเห็นเลยทั้งวันเลยนักเรียนไม่ยอมดื่มน้ำ ปากเราเนี่ยจะแห้งนะคะลูกแล้วก็ถ้าเวลาที่ เราไปเข้าห้องน้ำหรือเราไปปัสสาวะจะเห็นว่าปัสสาวะจะมีสีเข้มแสดงว่าไตเราเนี่ยทำงานหนักเพราะนักเรียนไม่ดื่มน้ำดังนั้นน้ำก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มนุษย์แล้วก็สัตว์เนี่ยเจริญเติบโตด้วย ส่วนตัวที่3ที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้เลยก็คืออากาศ นะคะซึ่งอากาศ มนุษย์สัตว์จะต้องใช้อากาศในการดำรงชีวิตถ้าขาดอากาศปุ๊บเราก็ตายอากาศที่มนุษย์และสัตว์ใช้นะคะในกระบวนการหายใจก็คือแก๊สออกซิเจนเราหายใจเข้าเราเอาออกซิเจนไปใช้หายใจออกเราก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะดังนั้นตัวนี้จึงจำเป็นในการเจริญเติบโตเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต3อย่างเลยคืออาหารน้ำและอากาศนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบ การอธิบายเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้ มนุษย์และสัตว์เจริญเติบโตเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ